There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการเดินเกม ฮีโร่ Liliana นะครับ ตามปกคลิปเลยครับ เกมนี้คือ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ทีมผมเนี่ยเสียป้อมไปสามทางนะ แต่ว่าไม่ยอมแพ้ เราดูนะว่าจะพลิกกลับมาได้ยังไง แล้วก็เกมนี้เราจะเล่น strategy ยังไงนะครับ strategy แปลว่ากลยุทธ์นะ แฮ่โอเคฮะ มาถึงก็เปิดมาเลนกลางครับ เกมนี้ผมกดสามมากับคุณโวกนะ โอเมก้าแล้วก็
Why am I here? Is it because of you?
เป็น น้อง
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
ชื่อน้องป้องนะฮะอ่า แบบเป็นทีมที่รู้จักกันนะ เอออันนี้ป่าเราก็เป็นเอมิลี่นะครับ ไป ก็ช็อตแรกเราก็เคลียร์กลางครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เคลียร์อย่างเดียวครับ อ่า ช็อตนี้ผมก็เสีย creep ไปหนึ่งตัวนะ ทำให้ไม่เลเวลสองครับ แล้วก็ผมก็ต้องไปมาดูป่านะครับ เกมนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากออกชิ้นแรกเลยนะ ผมจะออกไอตัว Boomstick เล็กนะครับ แล้วก็รัดไปขึ้นตัดเลือดเลยนะ เพราะว่าทีมเขาเนี่ยมีทั้งทาร่าแล้วก็อารัมนะครับ อ่า ถ้าไม่มีตัดเลือดเนี่ยทีมเราจะบวกไม่ได้เลยนะ จริงๆเราเราอาจจะออก Boomstick ตามปกติก็ได้ครับ แต่ว่าเราต้องคุยกับทีมให้เคลียร์นะ ว่าถ้าเราทำแบบนั้นเราจะไม่บวกเลย เราจะฟาร์มจนกว่าได้ตัดเลือดแล้วเราค่อยเล่นกันนะอะไรอย่างงี้นะครับ อ่า แต่ว่าผมรู้สึกว่า เออ อ่ะ ก็รีบออกตัดเลือด เพราะว่ามันต้องใช้อยู่แล้วครับเกมนี้นะ ก็รีบเคลียร์ครับ ก็ยังไง โอเค ป่าก็โดนแท็กรัวๆฮะ แล้วก็นี้ผมก็พยายามไม่ไม่แท็กนะฮะ แต่ว่าดันดันได้เลเวลนะ
What's it like to be me? Hmm.
โอเค เคลียร์ครับ
You might have to become a planet to understand.
แล้วก็จบหลุมนี้ป่าก็เลเวลสี่เรียบร้อย แต่เรายังไม่เลเวลสี่เลยนะครับ ต้องการ wave กลางอีกสักหนึ่ง wave นะ โอเคฮะ จริงๆช็อตนี้เนี่ย ถ้าได้คอกับป่าก็คือบอกว่าอาจจะอย่าเพิ่งมาแท็กอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค
Why am I here?
ซึ่งเขาก็ไม่ได้แท็ก นะ
Is it because of you?
เลเวลเราก็น่าจะสี่ครับ ถ้าอย่างนั้น นี่แปลว่าอ่านเกมใช้ได้นะ เนาะหมายถึงคนอื่นนะฮะ โอเค เราเลเวลสี่แล้ว ก่อนบวกมังกรถูกต้องครับ แล้วก็สลิมช็อตนี้กระโดดไปยิงไวโอครับ แล้วก็โอ้โหพลิกตามเลยครับ แลกชีวิตตัวเองกับไวโอไปนะ แล้วก็มังกรขึ้นแล้วครับ ไม่มี carry ของทั้งสองฝั่งนะ ส่วนซิลก็หายนะครับ ยังไง อารัมเดินมา ทาร่าเดินมาครับ เราต้องรีบ burst แล้วครับ โอเค ยังดีที่ punish ลัดไปได้นะครับ ป่าผมซิลกระโดด ulti แล้วผมก็กดเงี้ยวเข้าไปทีนึงฮะ เรียบร้อยนะ ถอยครับ เอมิลี่โดเบรกให้ครับ แล้วก็ทาร่ากระโดดทุบครับ ยังไงเลือดแดงๆ เอมิลี่ถอยแล้วครับ ผม โอ้โห โดนอารัมจับครับ เอมิลี่โดนเก็บโดยดีแรกครับ แต่ผมก็คือเข้าไปตรงนั้นไม่ได้นะ รอเก็บตกครับ ท่ามกลางดงจริงครับ แล้วก็เคลียร์ creep กลับบ้านครับ เงินนี่รวยเลยนะ ได้รองเท้ากับตัว Boomstick เล็กแล้วนะ เกมนี้ผมขออนุญาตแบบไม่ได้ทำ item real time นะครับ เพราะว่าไม่ได้ save replay ไว้แล้วก็อัดนะ เล่นหลายวันแล้วฮะ replay มันหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออภัยด้วย โอเคครับ ก็ฟาร์มอย่างเดียวครับ คือเกมนี้ผมบอกแบบใน stream นะครับ ผมไลฟ์ทุกวันพุธนะฮะ ผมก็บอกว่าเออผมขอแบบ tag ป่ารัวๆแบบ tag อะไรก็ได้ tag แบบขอรวยนะครับ เพราะว่าผมต้องรีบไปออกตัดเลือดให้ทีมนะ ไม่ไม่มีแบบทีมมันจะเล่นยากจัดๆนะครับ โอเคครับ มาแฮร์รี่โดนอยู่ครับ ผมรีบไปเลยครับ ข้ามเลยนะ แล้วโอ้โหดิ้นครับไวโอเก็บมาได้หนึ่งนะครับ เก็บอารัมมาได้หนึ่งเอมิลี่ก็พยายามจะไปครับ แต่ว่าเรียบร้อยครับ เสียครับ โอ้โห ไวโอดิ้นผิดทางนะ จริงๆ สวนมาข้างล่างอาจจะดีกว่านี้นิดนึงฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ยังแลกได้ป่าเขาก็ยังโอเคฮะ ยังไง เอ้ย แลกได้ roam ฮะโอ้ยโอเมก้าจะได้ครับ โอเมก้าโดนครับ ยังไงซิลกระโดดงึมงำงึมงำโอ้โหดีแลกไม่แรงจังกับเพื่อน และเอมิลี่ก็ตายไปครับ ตายเยอะหน่อยนะ เอมิลี่นะ ไม่ฟาร์มไง อยาก fight นะฮะ โอเค เตรียมถอยครับ เก็บเลือดครับ เพราะว่า โอ้โห อารัมงับ โอเมก้าครับ ตายเลยนะครับ เลือดครึ่งหนึ่งโดนอารัมงับก็ไม่เหลือนี่ฮะ แล้วก็ช่วงนี้ช่วงเก็บตังค์ครับ อ่า รอ last shot นกละหวานหวาน อื้อหือ สลิมมันก็เอานกไปได้นะฮะ แล้วก็โอเมนก็มาฟาร์มป่าอยู่นะฮะ ยังไงโอเมนอยู่ตรงกลางนะ ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเคลียร์ครับ โอเค ลิเลียน่าเนี่ยเป็นตัวที่ overall ดีมากนะ ตอนนี้คือเป็นตัว tier เอส เอส ใหม่ใน rank Doyser นะครับ ไปฝึกกันได้ลิเลียน่ากับคริกซี่นะครับ ก็จะเล่นยากนิดนึง แต่ถ้าใครเล่นเป็นเนี่ยสารพัดประโยชน์แน่นอนนะลิเลียน่า เพราะว่ามันเป็น mage poke ได้ mage control ได้ mage assassin ได้ mage นัวยังได้อีกโหแบบครบเครื่องจัดๆนะ
Because it's fun.
แนะนำให้ฝึกเลยครับ main mage นะโอเคก็เคลียร์เลนกลางเหมือนเดิมครับ แล้วก็ป่าผมไปเอาตัว Dark Slayer ได้ จริงๆต้องเริ่มก่อน carry แล้วนะครับ ถ้าเล่นโรมมิ่งนะต้องแบบพยายามประกบ carry หน่อย เพราะว่ามันสี่หลังสี่นาทีแล้ว เราให้ใครมาแตะป้อมเราไม่ได้ครับ โอ้โหแล้วก็ยังไง ไหนๆก็จะตายแล้วข่วนให้ยับฮะ แล้วก็เสียป้อมด้วยเสียทุกอย่างครับแหมแต่ซิลซิลโดนครับ โดนโอเมก้างัดเข้าไปนะ พอดีฮะ แต่ว่าเราเสียป้อมล่างนะครับ โอเค ไป ก็ตามปกคลิปนะมันเป็นเกมตามนะ เราจะได้รู้ว่าเล่นยังไงนะครับ เราต้อง อ่า โอเค ห้า หกนาทีได้ตัดเลือดก็พอได้ครับ อารัมมาจะเข้ากลางครับ เราโฟกัสเคลียร์ creep อย่างเดียวครับ แค่ creep เคลียร์ โอ้โห โดนงับครับ ไม่กล้าเกาแรงครับ ไวโอเลต ulti ครับ โอเค ปิด last ปิด last shot โดยโอเมก้าไปได้นะครับ คนละโป๊ะสองโป๊ะนะฮะ แล้วก็ยังไงได้ปูไปฮะ ปูไปยานะ แล้วก็ยังไง เคลียร์ creep กลาง แต่เขาเป็นดีแลกอ่ะ เราเล่นเขา def ป้อมดีจัดนะครับ ต้อง ต้องยอมฮะ ไวโอกับผมก็ทำได้แค่โป๊กแล้วก็ถอยนะครับ การเลนล่างเพื่อน โอเค ผมก็มารับเลนคนเดียวนะครับ เลือดเหลือครึ่งหลอดนะ ตุ้มอยู่ครับ โอเค โอเมนจะมาเดี๋ยวรอนิดนึงหรือเปล่าครับ โอเค พอโอเมนมาก็รีบเคลียร์ครับ combo เคลียร์ creep นะ combo เคลียร์ creep คือสองหนึ่งครับ แล้วก็ไปเกานะครับ แล้วก็เกา creep จะหายทันทีแน่นอนครับ โอเค โอ้โห ไวโอโดนอารัมงับครับ แล้วก็ยังผมยังไม่ burst ครับช็อตนี้ไวโอ ผมปล่อยลูกบอลไล่ครับโซนนะ มีโอเมก้าอยู่ตรงนั้นนะครับ โดนสลิมยิงฟรีอยู่นะเลือดเหลือน้อยครับ กลับบ้านครับโอเมก้า แล้วก็ตรงนั้นมีโอเมนเจอทาร่านะครับ เกมนี้ผมต้องการตัดเลือดเยอะๆนะครับ พลิกตัวหลบ skill มาก่อนนะครับ โอเมก้าเลือดครึ่งหลอดยังไม่กลับนะครับ โอ้โหเลือดสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเพื่อนกลับเถอะ เฮ้ยเคลียร์ creep นะครับ โอเมก้ากดเกาะวิ่งครับ ตึงฮะ เกมนี้ตึงกำลังไว้ แล้วก็มีซิลจะมาล้วงหลังครับ ทำให้หวาดระแวงครับ โอเค ก็รีบอ่ะ รีบหา Boomstick นะครับ ไม่รู้ได้ยังนะ ตอนนี้ผมจำไม่ได้ โอเค อาจจะยังไม่ได้ Boomstick ครับ ผมออกเป็นเจาะเวทก่อนนะ แล้วก็โอเค ต้องขึ้น Boomstick แล้วแหละ ยังไงตรงกลาง creep เข้าครับ stun เคลียร์ creep อารัมมางับผมนะครับ แต่ดีนะดีแลกมาซ้ำไม่ทันนะครับ ป้อมกลางฟรีอยู่ครับ แต่เหลือเลือดนิดเดียวแล้วนะ โดนตีสดก็แตกนะฮะ ยังไงยังพยายาม def อยู่ครับ เฮ้ทาร่ากระโดดมาฟันสดเลยเหรอเพื่อน โอ้โหใจมันนะ เฮ้ย เตรียมถอยครับ โอ้โหสลิมเจ็บนะครับ โดดมามั่วๆนี่ late game เจอผมแน่สลิมนะ รอของนิดนึงฮะ ถ้าได้บูมแค่ Boomstick เนี่ยก็เริ่มแรงละ เพราะเราเราจะมีตอนนี้คือ Boomstick มีเจาะเวท แล้วก็มีตัวตัดเลือดนะครับ แต่ก็ยังไม่แรงจัดนะ รอมงกุฎมารู้เรื่องฮะ แล้วเราต้องโฟกัสนะครับ เราเป็นกึ่งกึ่ง assassin ด้วยนะ ทำทุกอย่างฮะ เกมนี้เป็นทั้ง poke ด้วย assassin ด้วยนะ แต่ว่าไม่ค่อยนัวเท่าไหร่นะครับ นัวท้ายๆเกมนะ เอเอาไปครับได้ Boomstick แล้วโอเคเวทเริ่มแรงครับตอนนี้ combo ของทีมผมคือผมช่วยกัน poke กับไวโอก่อนเข้า fight นะ poke สักทีสองทีเนี่ยให้ทีมเขาเจ็บก่อนนะครับ ยังไงตรงกลางมาครับ ก็เคลียร์ creep ไปครับ group up จัดๆนะ เกมนี้สกอร์คือตามอยู่เจ็ดต่อสิบนะครับแต่ผมตายหนึ่งนะยังไม่แจกมาก ก็เลือดไม่เต็มทักนิดนะก็ต้องฟาร์มไปนะโอเคมันยังมีหลุมฟาร์มอยู่ยังไม่ได้มีจังหวะกลับบ้านแต่อย่างใดนะครับโอเคเอมิลี่กับไวโอก็ให้เขาฟาร์มไหมครับ พลิกตัวหลบ skill ครับแล้วก็กลับบ้านนะคือถ้าอยู่ตรงเนี้ยเรากลับใกล้ๆได้เลย dash dash กลับได้เลยนะครับ เออ ไม่ได้โชว์ท่า warp นะครับ แล้วก็ยังไงดี โซนโซนฮะอุ้ยตรงกลางโอเมก้าเล่นแล้วเพื่อนเพื่อนยังไม่มาเลยฮะ โอ้โหเขาเอา Dark Slayer ไปแล้วนะจับครับอารัมจับใครจับเอมิลี่ครับโอ้โหแล้วก็ดีดีแหลกกลางโล่สวยจัดนะ ถอยครับผมกับไวโอไปไม่ได้ครับโดนโล่กั้นนะสลิมจะมาครับโป๊กไปเจ็บๆครับถึงขั้นตายนะครับไวโอกลิ้งยิงสลิมไม่ได้แล้วก็ทาร่าครับเอาไหมล่ะเพื่อนผม skill ไม่โดนเลยฮะหนึ่งสองไม่โดนเลยนะ flick หนีครับยังไงไวโอถอยเพื่อนแล้วผม พลาดจัดๆนะผม ตายครับแล้วก็เหลือไวโอกันบ้านอยู่คนเดียวนะเดี๋ยวโอเมนกำลังจะเกิดครับผมเกิดมาเนี่ยป้อมหายไปหนึ่งทางนะคือข้างล่างนะครับเป็นเพราะว่าผม misplay ไปเองนะ แล้วเอมิลี่ก็ไปเล่นกับโอเมก้าตรงนั้นเพื่อนยังไม่มาครับ โอ้โหไปไม่ทันครับแล้วดีแหละก็กลางโล่สวยอีกแล้วนะครับ แดงๆฮะดีที่ยังไม่มีใครตายนะครับทีมเราต้องรับตัว Dark Slayer ด้วยนะต้องใจเย็นๆกว่านี้เยอะๆเลยนะครับ สลิมจะมาครับผม stun เคลียร์ creep หนักดักไว้ก่อนนะครับทาร่าจะมาผม dash ขวดแล้วก็ปล่อยลูกบอลไปครับ ถอยนะโซนๆครับผมโฟกัสที่ตัวมันม่วงอย่างเดียวนะครับ แวนการ์ดเท่านั้นนะ เขามาสู่ขอป้อมบนครับก็ต้องปล่อยนะครับผมก็โฟกัสเหมือนเดิมครับมันม่วงนะแล้วก็เคลียร์ตัว Dark Slayer กันไปนะครับ ต้อง def อย่างเดียวครับผมกับไวโอเท่านั้นนะครับ damage poke ไวโอได้ Broken Oni Arm แล้วนะครับ จริงๆเกมนี้ไวโอควรต้องออก Morning Star นะแต่ว่าเขาเลือกที่จะยังไม่ออกนะต้องรอนิดนึงเดี๋ยวเขา ผมว่าเขาเดี๋ยวเขาก็อ่านเกมออกแหละเพราะว่ามันคือคอนประมาณสามสิบดาวนะทุกคนเล่นกันตึงหมดแล้วนะ โอเคอ่ะถอยครับถอยครับ แล้วก็ยังไง creep กลางเข้าครับ ผม poke ยัง creep กลางยังไม่เข้านะทีมผมไปเคลียร์ creep ล่างครับ โซนโซนโซน นี่ creep กลางเข้าก็โฟกัส creep อย่างเดียวครับเคลียร์ creep ได้ก็ถอยครับอ้าวโอเมก้าพยายามอยากเล่นวิ่งชนนะครับ ผมยังไม่ได้ตัวเดียเดมนะครับเกือบได้แล้วนะ
Wave!
มันมีช็อตเบอร์ที่แบบผมไม่ได้ซื้อของนานมากอะจนแบบเงินเยอะอะฮะไปดูกันเอาเองเลย เนี่ยจริงๆมันเกือบได้ Diadem แล้วผมทำไมไม่กดซื้อล่วงหน้าก็ไม่รู้นะฮะ
What's it like to
อ่ะเดี๋ยวดูไปฮะ
From a planet to understand.
ก็พยายามเช็ค item อยู่ครับแล้วก็ฟาร์มครับ จริงๆอ่ะตอนนี้ฮะเงินอ่ะมันซื้อ Diadem ได้แล้วนะแต่ระบบมันไม่ขึ้นให้ซื้อนะครับผมก็เช็ค item คนอื่นอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ดู item ตัวเองครับ แล้วก็ยังไงเอมิลี่จะไล่เตะกับทาร่าครับโอเมนเก็บไอตัวดีแลกไปได้ครับ ใครอารามจับใครไม่รู้ครับเข้าใจว่าจับโอเมก้าหรือเปล่าครับ จับโอเมนครับโอ้ซิลจะมาครับถอยครับผมมีผมข่วนนะครับข่วนซิลเข้าไปฟิกหนีออกมาโอ้โหไวโอ ยิง last shot ซิลไปได้สวยงามนะครับ อาร่าตรงกลางอยู่แล้วครับเป็นบทเรียนครับยังไงไม่เข็ดฮะเออปล่อยลูกบอลไปครับ แล้วก็ค่อยกลับมาเคลียร์ creep นะทำให้เลือดป้อมเสียไปนิดนึงนะฮะจริงๆคือ ถ้าเราไม่หิวเมื่อกี้ป้อมอาจจะยังไม่ค่อยแตกนะฮะอ่ะเงินพันห้าฮะยังไม่รู้ตัวนะ ออก Diadem เนี่ยโคตรแรงนะตอนเนี้ย
Because it's fun.
โอเคฮะก็ยังไงโซนๆอยู่ครับ อาร่าอยู่ตรงพุ่มนั้นนะอ่ะโอเคก็ออกไปครับ ฟาร์มอย่างเดียวครับ ผมกับไวโอไวโอยังไม่ได้ตัว Morning Star นะแต่ว่ามีเจาะเกาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเริ่มยิงแทงเข้าแล้วนะครับช็อตนี้ แต่ว่าเขาจะตัวบางหน่อยนะเราต้องพยายามคอยกันให้ครับแล้วก็เขาจะมาเอา buff ฟ้าครับพยายาม last shot ครับไม่ได้ครับไอ้น่าจะสลิมได้นะครับฝั่งเขาแล้วเขาจะมาเอา Dark Slayer กันหรือเปล่าครับไปดูให้หน่อยครับน้องป้อง ยังไงมีคนเอา Dark อยู่ไหมยังไม่มีนะครับโอเมก้าวิ่งครับ โอ้โหเข้าโซนเขาแล้วครับโอเมก้าเลือดเหลือครึ่งหลอดก็โดนจับสวนครับเรียบร้อยนะ ไปโดนไคแล้วก็เลือดครึ่งหลอดแล้วก็มันก็หนีไม่ทันแล้วครับตรงกลางยังไงทาร่าเล่นโอ้โหทาร่าจับ โอเมนล็อกอยู่ในขื่อนะทาร่าเขาอึดไปไหนเนี่ย โอเคทาร่ายังตายครับแล้วก็ไวโอโดน stun สลิมนะครับ โอ้โหเกมรับจัดจัดฮะจัดจัดจัดจ้านในย่านอุดมสุขเลยฮะ เสียป้อมสามทางครับแล้วก็ creep เข้ามาทุกทางนะสลิมจะปาหอกนะครับเล่นพลาดตรงไหนไม่ได้เนี่ยแพ้แน่นอนนะครับตอนนี้คือชีวิตเราสำคัญมากนะแล้วก็เคลียร์ครับ เคลียร์เคลียร์เคลียร์โอเมก้าบอกว่าอะไรโอเมนอะไรไม่รู้นะฮะไม่เป็นไรเคลียร์ creep อย่างเดียวครับเคลียร์ครับอย่าให้เข้ารัศมีครับ มาแล้ว creep ล่างมาแล้วผมก็เอาซิลซิลแหลมครับซิลเข้าบ่อครับสลิมครับโดนเกาไปเรียบร้อยฮะยังไงรอซ้ำสลิมไม่มีใครรอซ้ำเลยผมก็ dash พลิกตัวแล้วก็ ปาปาระเบิดอัดสลิมไปได้ฮะ double kill ไปนะแล้วเงิน สามพันสองร้อยฮะยังไม่รู้ตัวอีกยังไม่ซื้อของอีกนะยังไม่ได้ Diadem เลยเนี่ย ได้ Diadem อ่ะเมื่อกี้สลิมบินไปตั้งนานแล้วฮะ เฮ้ยถอยถอยโอเค เด็บหน้ามืดตามัวอ่ะเริ่มรู้ตัวแล้วโอเคทำไมระบบมันไม่ auto ให้นะฮะชิ้นต่อไปเนี่ยผมออกเป็น Staff of Noon นะครับเพราะว่าส่องแล้วว่ามีอารัมกับตัวทาร่าเนี่ยมีการเวทจัดๆแล้วนะ โอเคแล้วก็ชิ้นต่อไปเนี่ยผมออกเป็น Apocalypse ครับอยากจะเกาแทงให้มันเข้าบ้างแล้วแหละแล้วก็โอ้โหนัวกันอยู่ตรงนั้นครับสอง fighter นะ carry กับ mage ยังไม่มาผมโป๊กไปสองไปสามครับ จะ dash ไอทาร่านี่มันใส่พระอะไรวะเนี่ยทำไมมันแบบ หลบได้ตลอดนะฮะแล้วก็ยังไง ถอยครับผมโอเคก่อนถอยนะฮะได้ buff ฟ้ามาชื่นอกชื่นใจฮะแล้วก็ยังไง โซนนะข้างล่างนะแล้วก็ เขาจะเอาก๊อตหรือเปล่า ยังไม่มีฮะยังไม่มีตรงก๊อตนะโอโอโอเมก้าบอกยืนเป็นนาทีอ่าแต่ว่า mage กับ carry ยังไม่ถึงนะยังไงทาร่าโดนเกาเข้าไปครับเต็มข้อนะอโพคาลิปมาแล้วนะครับ ของเต็มทุกช่องนะฮะชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะเปลี่ยนรองเท้าเนี่ยเป็นตัวแข็งนะครับรอให้เงินถึงค่อยซื้อนะครับถอยครับเอมิลี่แดงๆครับยังไงผมปาลูกบอลโซนซิลไว้ก่อนครับเบรกโอ้โหดีฮะซิลโดนลูกบอลพอดีเลยฮะแล้วก็ดีแลกครับอย่ายืนชิดกำแพงฮะเจอดีแลกแล้วก็ creep เข้าครับเคลียร์ครับ แล้วก็ยังไงอารัมผมพลิกตัวหลบ skill ดีแลกครับรอดตัวไปได้นะครับแล้วก็เพื่อนยังไงเก็บดีแลกไปได้ครับเอมิลี่ไล่เตะอารัมเรียบร้อยฮะคุโรปิก้ามาบอกไปเพื่อนไปจบ โอเคทีมผมได้ S นะครับโดยไม่ตายสักตัวเดียวเลยนะครับ ไปขึ้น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 ไปฮะดันดัน creep ให้ได้สูงสุดครับแล้ว creep เขาเป็น mega creep ด้วยนะ โอเมนดึงรวบมาเพื่อนโอเคโอเมนดึง creep มาสวยอย่างนี้ไปเลยครับเกาครับแล้วก็ไปเอา Dark Slayer ก่อนนะครับระหว่างที่โอเมนดันอยู่นั้นนะฮะ ก็ทำทุกอย่างฮะแล้วก็ต้องเคลียร์ creep ไปด้วยอะไรด้วยนะฮะโอเคอ่ะ เพื่อนไปกลางผมก็เคลียร์บนฮะ โอเคแล้วก็ป่าผมมันต้อง warp กลับไปเติมเลือดนะครับสลิมเขาเกิดมาแล้วนะโอเคใจเย็นๆฮะ ก็โอเคของผมคือตอนนี้หกช่องเต็มๆนะครับไม่มีรองเท้าแล้วนะแต่ว่าลิเลียน่ามันมี skill dash ช่วยอยู่แล้วนะครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ โอเค แล้วผมก็พยายามพิมพ์บอกว่ากลางนะฮะนี่ไวโอถามปล่อยไหนผมบอกก่อนเลยกลางครับเพราะว่าเราสามารถจบได้นะเรา poke ดีๆอย่าให้เขามาเคลียร์ก๊อตเรานะครับ รวมตัวครับผมก็เรียกรวมกลุ่มนะ มามาเฝ้าก๊อตดีๆครับ ดักเช็คพุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับไป แล้วก็เขามี mega creep ชนกับ God Slayer นะครับ God Slayer เบ่งหรือเปล่าเบ่งเรียบร้อยครับเคลียร์ อ่ารักษาก๊อตไว้ครับแล้วก็โอ้โหโอเมก้าเล่นสูงครับเขาดีแลก ขวางนะโอเมนครับมีเกาะเกิดนะครับสลิมเสียเกาะเกิดไปแล้วนะครับยังไง ทาร่ายังไม่เกิดนะครับ ถอยมาครับ ผมเกาแล้วก็ไปข่วนอยู่ไอไม่รู้นะฮะ น่าจะข่วนดีแลกไปได้นะครับ ทีมเขาเหลือซิลกับทาร่านะครับ จะเข้ามาซิลตายครับ ผมมีแข่งเอาเพลย์ได้หนึ่งทีนะครับ แดดเข้าไปเกาทาร่าครับ ปล่อยลูกบอลแล้วก็กดแข่งครับ ถอยครับโอเคก็จะเข้าบ้านนะฮะ ต้องโฟกัสป้อมอย่างเดียวแล้วครับ ไม่สนใจทาร่าแล้วล่ะ แต่ทาร่าก็ตายไปเก็บในในที่สุดนะฮะ ทีมก็ชนะไปเรียบร้อยได้ครับ ดูฮะ ผมสะบัดมือเลยนะ โอ้โห ดีใจจัดนะ ดาวนี้เล่นกันไปเกือบ ยี่สิบ นาทีนะฮะ แล้วก็ต้องรีบปิดเสียงเกมนะครับ เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวมันจะมีเพลงของ Hunter X นะ อันนี้เล่นตอนสักวันที่ สามสิบ อะไรเงี้ย จำไม่ผิดนะ เนี่ย เห็นไหม เพลง Hunter X มันเริ่มมาแล้วนะครับ ต้องพูดไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด ดาวนะครับ ได้ที่หนึ่ง แล้วก็น่าจะได้เหรียญทองเมดนะ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ เหรียญเงินเมดนะครับ เฮ้ แล้วก็ เอ็ม วี พี จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากจิ้งจอกสาวพราวเสน่ห์ wave ลิเลียนาของเรานั่นเองนะครับ โอเค ไปฮะ กดไลค์ให้เพื่อนร่วมทีมแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปผมนิดนึงนะครับ เพจสกอร์ก็คือค่า เจ็ด ตาย สอง แอสซิสต์ สิบ นะครับ สกอร์ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ โอเค damage ก็น่าจะทำไปเยอะที่สุดในทีมหรือเปล่าฮะ ผมไม่แน่ใจนะ ไอเทมก็คือขึ้นตามที่ตามรูปที่ขึ้นมาให้เลยครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ย เปลี่ยนรองเท้าเป็นตัวแข็งนะครับ โอเค ไป รอ damage นิดนึงฮะ อ้อยอิงนะ damage ทำไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ